สวัสดีครับผม เอาละทีนี้เรามาดูในเรื่องของ if clause conditional sentence นะครับ หรือในคลิปนี้จะเป็นการสรุปรวบรวมฮะประโยคเงื่อนไขทั้ง สาม รูปแบบนะครับ โดยถ้าอ่ะเราตัดความจำเป็นไปก็คือเราตัดแบบ zero conditional ออกไปฮะก็คือแบบที่ศูนย์ที่มันเป็นจริงเสมอนะครับ เรามาดูในรูปแบบที่ หนึ่ง สอง และ สาม กันนะฮะว่าทั้ง สาม รูปแบบนี้ต่างกันยังไง และเอาไปใช้ในเวลาใด สรุปคอนเซปต์ง่ายๆก่อนว่า if clause conditional คืออะไรอ่ะเราเรียกกันเต็มว่า conditional sentence ครับ conditional sentence คือประโยคที่อ่ะเวลาเราใช้เอาไว้สมมุติหรืออะไรเงี้ย มันเป็นประโยคเงื่อนไขฮะ คือเป็นการสมมุติว่าถ้าฉันทำอะไร ผลงั้นจะเป็นอย่างนั้นอ่าโดยในหนึ่งประโยคใหญ่เนี่ยจะมีสองประโยคย่อยนะครับ โดยประโยคที่เรามักจะคุ้นชินก็คือประโยคแรกฮะเขาเรียกว่าประโยค if clause อืมอีกประโยคนึงก็คือประโยคที่เรียกว่า main clause นะครับ ซึ่ง if clause เนาะจะเป็นประโยคในการใช้สมมุติหรือตั้งเงื่อนไขขึ้นมา อ่า เป็นประโยคที่การตั้งเงื่อนไขขึ้นมาฮะ ส่วนตัว main clause เนาะ อืม ประโยคย่อยอีกประโยคหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ if มาฮะ เราจะเรียกกันง่ายๆแล้วกัน เป็นประโยคที่ผลเองครับ เป็นประโยคผลลัพธ์ของเงื่อนเงื่อนไขที่เราตั้งนะครับ ถามว่า เฮ้ย ไอ้สองประโยคย่อยเนี้ย ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย if กับประโยคที่เป็นผลลัพธ์เนี่ย มันสลับที่กันได้ไหม มันสามารถสลับกันได้นะครับ โดย if เนี้ยบางที if นะครับ ก็จะไปอยู่ด้านหลังได้ แต่ถ้า if อยู่ข้างหลัง comma ไม่มีนะฮะ อืม ดังนั้นจำเอาไว้นะครับ ว่าในหนึ่งประโยคใหญ่ของ conditional sentence หรือประโยคเงื่อนไขเนี่ย ไอ้พวกประโยค เราชื่อเรียกชื่อเล่นก็ได้ เรียกประโยค if clause เนี่ย มันสามารถสลับที่กันได้เนาะ พูดง่ายถ้าเป็นภาษาไทยฮะ เราเอาคำว่าถ้า ไม่จำเป็นนะต้องเอาคำว่าถ้าไปอยู่ ข้างต้นประโยคเสมอไป เราเอาประโยคคำว่าถ้าไปอยู่อันที่สองก็ได้ แล้วผลไปตั้งก่อน อะไรประมาณนี้นะครับ เอาละทีนี้มาดูในสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับ if clause ในแบบที่หนึ่งครับ หรือเราเรียกว่า first conditional แบบที่หนึ่งเนาะ if clause แบบที่หนึ่งหรือเขาเรียกว่า future possibility อืม future คือการบอกเหตุการณ์ในอนาคตครับ possibility คือความ เป็นไปได้ ดังนั้น if clause แบบที่หนึ่งคือการบอกเหตุการณ์ที่น่าจะเป็นไปได้ฮะ ที่จะเกิดในอนาคต อืม นะครับ ดังนั้น เอ่อแต่ถามว่าน่าจะเกิดเป็นไปได้ ถามว่ามันชัวร์ไหม ดูตรงนี้เลยฮะเขาบอก it's not certain นะ มันก็ไม่ได้ชัวร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันก็ไม่ชัวร์ เนาะไม่ได้แน่นอน นะครับ มันไม่ได้แน่นอนป้าๆอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่มันพูดถึงสิ่งที่ เป็นเรื่องจริงนะที่น่าจะเกิดขึ้นไปได้ในอนาคตนั่นเอง เนาะ ดังนั้นถามว่าเฮ้ยเราดูประโยคแล้วเราจะรู้ได้ไงฮะว่า มันเป็นประโยคที่ น่าจะเป็นไปได้ เวลาเขาพูดออกมา หรือ รูปแบบประโยคออกมาว่าเฮ้ยประโยคนี้มีความหมายว่าน่าจะเป็นไปได้ในอนาคต วิธีสังเกตฮะอ่ะเราแยกไปเลยเนาะก็คือฝั่ง if clause กับ main clause if clause คือการประโยคที่ตั้ง เงื่อนไขขึ้นมาอืมส่วน main clause คือประโยคที่เป็นบอกผลลัพธ์ถามว่าสองประโยคนี้สลับกันได้ไหมสลับกันได้นะครับเอาละทีนี้อ่ะผมแบ่งครึ่งเลย ถ้าฝั่ง if ก่อนเอาดูฝั่ง if จำไว้ถ้าเราเห็นฝั่ง if ครับ เป็น present simple หรือเท่าง่ายรูปแบบของมันก็คือ ถ้าเห็นฝั่ง if มี subject ครับ และเป็น verb ช่องที่หนึ่ง อืม แล้วดังนั้นฝั่งตรงข้าม มักจะเป็น subject และเป็น future tense ครับ หรือเป็น will นั่นเองฮะ อืม ดังนั้นดูดีๆเนาะ ดังนั้นเราจะเห็นได้เลยว่า อ๋อ ถ้าเราเห็น if และ subject verb หนึ่งแสดงฝั่งตรงข้ามต้องเป็น will verb ปกตินั่นเองครับ หรือเราเห็นฝั่งหนึ่งเป็น will เฮ้ย ไอ้ฝั่ง if ไม่รู้ว่าตอบอะไร เราก็ต้องดูให้ออกครับ อ๋อ เฮ้ย ถ้าฝั่งนี้เป็น will ฝั่งตรงข้ามก็ต้องเป็น verb ช่องที่หนึ่งนั่นเอง หรือสรุปให้ง่ายๆก็คือ ฝั่ง if เป็น subject บวก verb หนึ่ง เนาะจำไว้นะฮะ verb หนึ่ง แต่ถ้าจำไว้ถ้าประธานเป็น I you we they ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะฮะ แต่ถ้าประธานเป็น he she it โอเค ค่อยเติม s หรือ e s นะ อย่าไปใส่โมั่วซั่วนะฮะ อืม แต่ถ้า เฮ้ย ฝั่งตรงข้าม if ปุ๊บเราเราเห็นว่ามันมี subject และก็ต้องเป็น will verb หนึ่งดังนั้นจุดสังเกตดูให้ดีๆนะฮะ อืม จุดสังเกตดูดีๆเลยว่า เฮ้ย ฝั่ง if ถ้าฝั่ง if เป็น verb หนึ่ง ฝั่งตรงข้าม ต้องเป็น will และ verb ปกติ หรือถ้าเราไปเห็นฝั่ง will ฝั่งตรงข้ามมา เฮ้ย มี will แล้วฝั่งตรงข้ามที่เป็น if มันต้องใส่อะไร ก็ต้องใส่ verb หนึ่งจำให้แม่นนะฮะ นี่คือจุดสังเกตนั่นเองนะครับ เอาละต่อไป if clause แบบที่สองครับ if clause แบบที่สองหรือชื่อเรียกของมันคือ second conditional เนาะอ่า second conditional ก็คือรูปแบบที่สองครับ หรือเขาไว้เรียกกันในเรื่องของ present unreal present ก็คือการบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน อืม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะฮะ แต่ถามว่ามันเป็นเหตุการณ์จริงไหม เหตุการณ์ที่ไม่จริงนะ unreal นั่นเอง เขาบอกว่า used to express dream จำไว้ เอาไปใช้ในเรื่องของพวกเพ้อฝันเนาะ อืม ใช้ในเรื่องของพวกประมาณเพ้อฝัน เพ้อเจ้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืม เพ้อเจ้อไม่จริงฮะ อืม นะครับ หรือมันเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนั่นเองเนาะ อืม ดังนั้น if clause แบบที่สองจะเป็นเหตุการณ์ที่เอาไว้ใช้สมมุติหรือบอกเงื่อนไขว่าถ้าทำอย่างนี้ผลจะเป็นอย่างนี้ แต่เหตุการณ์ที่สมมุติออกมานะ มันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริงนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นอะไร ยกตัวอย่างเช่นบอกว่า เอ้ย ถ้าฉันมีเงิน สามสิบ ล้าน เออ ฉันจะซื้อ Ferrari สัก ยี่สิบ คัน เออ สามสิบร้อยล้าน อ่ะ สามพันร้อย สามพันล้าน อ่ะ เออ สามพันล้าน ฉันจะซื้อ Ferrari สัก สิบ คัน ถามว่ามันเป็นจริงได้ไหม ไม่น่าจะเป็นจริงไปได้ใช่ไหม มันดูเป็นการเพ้อเจ้อ แต่ทีนี้เรามาดูฮะ เฮ้ย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่จริง จุดสังเกตฮะ ก็คือเหมือนเดิมฝั่ง if กับฝั่ง main clause เนาะ ถ้าเราเห็นฝั่งที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า if นะครับ มันจะเป็น past simple ฮะ หรือเป็นประธานตามด้วยกริยาช่องที่สอง นึกออกไหม ช่องที่สองเป็นยังไง ช่องที่สองมีสองแบบคือเติม ed กับเปลี่ยน เปลี่ยนรูปนั่นเองนะครับ และฝั่งตรงข้ามจำไว้นะฮะ ถ้าฝั่งตรงข้าม if ไม่ถ้าต่อให้ฝั่ง if อยู่หน้าหรือหลังก็ตาม นั่นคือฝั่งตรงข้ามของ if ฮะ ฝั่งตรงข้ามของ if ประธานจะไม่ใช่ will นะ จะเป็นคำว่า would นะ w o u l d และค่อยตามด้วย verb ปกตินั่นเองเนาะนะครับ นั่นคือตัวอย่างอ้าวดูตัวอย่างให้เห็นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่นบอกว่า if I had money I would give you เฮ้ย ถ้าฉันมีเงินนะ ฉันจะให้แก เราเห็นไหมฮะฝั่ง if if I had had เป็น verb ที่อะไรสองแสดงฝั่งตรงข้ามต้องใช้อะไรอ่ะ ต้องใส่ would ฮะ would แล้ว give verb หนึ่งเห็นไหมอืม อ่ะตัวนี้อีกตัวอย่างหนึ่ง if I didn't smoke I would be healthy เฮ้ย ถ้าฉันไม่สูบบุหรี่ ฉันน่าจะสุขภาพดี เห็นไหมฮะ didn't อันนี้เป็นรูปแบบประโยคปฏิเสธ แต่ didn't มันเป็นปฏิเสธแบบ verb ช่องที่ สอง แม้ smoke จะเป็นช่องที่ หนึ่ง ก็ตาม แต่ปฏิเสธแสดงความเป็นอดีต และด้านหลังเป็น would นั่นเอง เห็นไหมฮะ ดังนั้นสังเกตเลยว่า เฮ้ย ถ้าถ้าผมติดปิด didn't ไปปึ๊บเราปิด didn't ไปปึ๊บอ่ะลองทายเฮ้ยถ้าเห็น would แสดงฝั่งหน้าต้องเป็น verb ช่องที่อะไหรช่องที่สองนั่นเองครับ อืมอ่ะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง If it didn't rain, we would go on a picnic. เฮ้ย ถ้าฝนไม่ตก เราก็น่าจะไปปิกนิกนะ อืม แบบที่สองนี้คือบอกแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมเออ มันเป็นการเพ้อเจ้อแต่ แต่เป็นสถานการณ์ที่พูดแบบในตอนนั้นเลย เราเห็นไหมฮะ if it didn't didn't เป็น verb ที่อะไร verb ช่องที่สองดังนั้นฝั่งตรงข้าม จะต้องเป็นคำว่าอะไร would นั่นเองเนาะ แล้วก็ verb ธรรมดา เห็นไหมฮะ ดังนั้นเราต้องเดาให้ออกว่าอ๋อ ถ้าฝั่ง if เป็น verb สอง ฝั่งตรงข้ามต้องเป็น would verb หนึ่ง หรือถ้าเห็นฝั่งตรงข้ามเป็น would verb หนึ่ง ฝั่ง if ต้องเป็น verb ช่องที่สองนั่นเองนะครับอ่ะดูอีกตัวอย่างหนึ่ง if I were you เฮ้ย ถ้าฉันเป็นแกนะ I would want to be a doctor ฉันเป็นแกนะ ฉันก็ไม่น่าจะเป็นหมอ อืม อันนี้จำไว้เลย อันนี้ในกรณีที่บอกว่า บอกว่าเป็นเนาะหรือ verb to be จำไว้ฮะ ฝั่ง if ต้องเป็น verb ที่สอง ในกรณีที่บอกว่าเป็น เราจะไม่สามารถใช้ was ได้นะฮะ แม้ต่อให้เป็นประธานเป็น he she it ให้ใช้ were เสมอจำไว้เนาะอืม ดังนั้นสรุปได้เลยว่า ยังไงเอ่ย ถ้าเป็น if clause แบบที่สามไอ้แบบที่สอง คือเป็นการบอกเหตุการณ์ที่นึกในปัจจุบันนะเนาะ เออ เป็นเหตุการณ์ที่นึก นึกในตอนนั้นฮะ นึกตอนนั้น นึกในตอนปัจจุบัน แบบ ไม่น่าจริงฮะ ไม่น่าเกิดขึ้นจริงแบบเพ้อเจ้ออะไรประมาณเนี้ยเนาะ อืม แต่เป็นเหตุการณ์ที่คิดในตอนนั้น นั่นเองครับ ดังนั้นเราจะสังเกตได้เลยว่าแบบที่สองเนี่ย ฝั่ง if ประธานจะตามด้วย verb ช่องที่สองเนาะจำไว้นะครับ และฝั่งตรงข้ามของ if ประธานจะเป็น would และ verb ที่เป็น infinitive หรือเรามักจะเรียกว่า verb หนึ่งนั่นแหละนะครับอืมนั้นสังเกตดีๆ อ่ะ เน้นให้เห็นเลย ถ้าฝั่ง if นะครับ ใน type สอง เราเห็นเฮ้ยฝั่ง if เป็น verb สอง ฝั่งตรงข้ามต้องเป็น would และก็ verb ปกติ หรือถ้าเราเห็นฝั่ง If มันไม่มีไม่รู้เฮ้ยฝั่งเห็นเห็นฝั่ง if เว้นว่างไป เราเห็นเฮ้ยฝั่งตรงข้าม if เป็น would และ verb หนึ่งแสดงว่าฝั่งนี้ตรงข้ามของ would เนี่ยต้องเป็น verb ช่องที่ สอง นั่นเองครับ นั่นคือ if clause แบบที่ สอง เอาละต่อไปมาดู if clause แบบที่ สาม ครับ หรือ third conditional third conditional หรือ if clause type สาม หรือ type สาม เขาเรียก past unreal ครับ past แปลว่าอดีต unreal แปลว่าไม่จริง หรือสรุปง่ายๆครับมันคือเหตุการณ์ที่ ผ่านมาแล้ว แล้วก็ประมาณว่า แก้ไขไม่ได้ ดังนั้นแก้ไขไม่ได้ มันจะจริงได้ไหมเออ ดังนั้นเป็นการเหมือนประมาณว่า โอ้รู้งี้น่าจะทำอย่างนี้เนาะ แต่ถามว่ามันผ่านไปยัง ผ่านไปแล้วนั่นเองเนาะนะครับ ดังนั้นมันกล่าวถึงอดีตที่มันเป็นไปไม่ได้ครับ อืม และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองเนาะ คือผ่านไปแล้วและแก้ไขไม่ได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยมันเป็นแบบที่สามแบบประมาณว่าผ่านมาแล้วและแก้ไขไม่ได้ จุดสังเกตดีๆ ถ้าเราเห็นฝั่ง if ฝั่ง if นะครับ จะเป็น past perfect ก็คือ if subject บวกด้วย had และ verb ช่องที่ สาม ครับอืม verb ช่องที่ สาม จะคล้ายช่องที่ สอง ในกรณีที่เติม ed เนาะอืมส่วนอีกแบบที่เปลี่ยนรูป อันนี้นักเรียนต้องจำเอาว่ามันเปลี่ยนยังไง เช่น go went ช่องที่ สาม คือ gone เอออย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ และฝั่งตรงข้ามของ if ครับแบกครึ่งเลยปึ๊บก็คือประธานตามด้วยคำว่า would ครับคล้ายๆแบบที่ สอง เลยเนาะแต่เป็น would have นะ would have ช่องที่ สาม นั่นเองครับอ่ะดูตัวอย่างจะทำไงให้รู้ว่าเป็นแบบที่ สาม มาดูตัวอย่างแรกครับ If he had talked to me, I would have listened to him. ถ้าฉันได้คุยกับฉันถ้าเขาได้คุยกับฉัน ฉันก็น่าจะได้ฟังเขาไปบ้าง อืม เห็นไหมฮะ เราเห็น if ไหมถ้า if เป็น had verb สาม แสดงฝั่งตรงข้ามต้องเป็น would have verb สาม นั่นเอง อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง If it had rained last weekend, we would have stayed at home. เฮ้ย ถ้าฝนมันตกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เหตุการณ์ผ่านมายัง ผ่านมาแล้ว เห็นไหมฮะปึ๊บ เราเห็น if ไหมแต่ if เป็น had verb สาม we would have stayed at home เฮ้ย เราน่าจะอยู่บ้าน แต่ถามว่าเหตุการณ์นี้ผ่านไปยัง ผ่านไปแล้ว แล้วฝนตกไหม ก็ไม่น่าตกใช่ไหม เป็นการสมมติว่าถ้าอดีตตอนนั้นน่าอยู่บ้านนะ พวกเรา เอ้ย ถ้าฝนตกนะ เราป่านนี้ก็น่าจะอยู่บ้านไปแล้วล่ะ อืม แต่อดีตนั้นตกไหม ตอนอดีตนั้น ฝนมันไม่ได้ตกหรอกฮะ อืมงั้นเป็นการพูดถึงอดีตอีกเรื่องหนึ่งฮะ หรือตัวอย่างสุดท้ายครับ If she had saved enough money, she would have bought a new bicycle. เฮ้ย ถ้าหล่อนได้เก็บเงินมากพอเนี่ย หล่อนก็น่าจะซื้อจักรยานอันใหม่ แต่ถามว่าหล่อนได้ซื้อจักรยานได้ไหม ไม่ได้ครับ อืม ซื้อไม่ได้เนาะ เงินไม่พอ พูดง่ายๆคือในเหตุการณ์ปัจจุบันนี้คือเงินไม่พอนะครับ ดังนั้นเราจะสังเกตได้เลยว่า เออ เราจะสังเกตได้เลยว่า อ๋อ เหตุการณ์ถ้าเราเห็นที่ had บวก verb สาม แสดงว่า would have ฝั่งนี้ would have verb สาม เป็นการบอกได้ว่าเหตุการณ์นี้ผ่านมาแล้ว และแก้ไขได้ไหม แก้ไขไม่ได้นั่นเองครับผม อืม นั่นคือแบบที่สามนั่นเองครับ